กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องSeMikaEnครับวันนี้เราไปอยู่กันใน Blue Archive เนื้อเรื่องสายใยครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของใครนั้น เปิดมาก็เลี้ยวใช่ใช่ไหมอืม ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ผมจะอ่านเนื้อเรื่องสายใยคนที่โดนตกไปแล้วใช่แล้วครับ <laughs> ผมมีซาวลิซาวลิเดสและซาวลิชุดไปเวท <laughs> เรียกไปเวทได้ปะมันชุดอะไรไม่รู้ อืมอืมแต่วันนี้ครับอยากจะเล่นเนื้อเรื่องอันนี้เลย ฮิโยริ <laughs> ยูมิ ยูมิ เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเล่นเนื้อใส่ใจของฮิโยริชุดว่ายน้ำกันจากอีเวนต์ซีชีไซเอาไซก็ ฝั่ง เจ พี ก็ rerun ไปแล้วก็เราจะมาเล่นตรงนี้กันครับผมก็ไม่เสียเวลาครับก็มาเล่นกันเลยไหนๆก็มีสกีชุดว่ายน้ำก็เข้าแล้วฝั่งของนู้น สวัสดีค่ะคุณครู <laughs> เอ่อ Wi-Fi ไม่ค่อยเสถียรเหมือนเดิมเลยเลยสินะ พอดีเข้าฤดูร้อนที่ซ่อนก็ร้อนอบอ้าว Wi-Fi ก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่หนูจะทนเพราะเดี๋ยวนี้หนูจะไปทะเล สิ่งที่ตื่นเต้นกว่าอะไรทั้งหมดก็คือชุดว่ายน้ำสวยๆอุ้ยบั๊ก หนูอาจจะได้ชุดว่ายน้ำแบบใหม่ฟรีในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ชุดว่ายน้ำชิงโชคซูจินากะฮิโยริ ใครๆก็มองว่าไม่ใช่ฮิโยริเพราะเธอคือยูเมะ <laughs> อย่าให้ลุงโคมาเห็นแล้วกัน คุณครูสงสัยกันก็ข้อความมุมท้องของฮิโยริก็เลยไปหา ฮิโยรินะครับไม่ใช่ยูเมะนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอย่างฮา ยูเมะ <laughs> ยูเมะไม่ใช่ อ่ะครู มาหาหนูเหรอเดี๋ยวครูจะไปหาครูอยู่แล้วเชียวเออทำอะไรอ่ะ อ่าพอดีว่า หนูกำลังเขียนบางอย่างเพื่อชิงรางวัลช่วยน้ำอยู่อ่ะวันนี้เวสำหรับผู้อ่านนิตยสารน่ะเรื่องที่เขียนส่งไปทางน้ำเจ้าผู้ชดีจะแจกชุดเวลาแบบไหนให้อ่ะก็เลยเขียนเรื่องของตัวเองที่ส่งมาเซวิชีวิตอาคาระแบบไม่มีเครื่องปรับอากาศตลอดฤดูร้อนอบอ้าว <laughs> คนที่ได้อ่านต้องได้ประทับใจชุดว่ายน้ำจนจะได้เลยว่าไหม อืม ถ้าได้อ่านก็คงได้น้ำชุดว่ายน้ำฟรีอยู่หรอก ถ้าหนูส่งไปทัศนีไปไปสนีบัตรวันนี้ก็ได้ชุดก่อนที่เราจะไปทะเลกันว่าแต่ครูหนูขอแขนเป็นที่อยู่ชาเล่ได้ไหมอ่ะอย่างที่ครูรู้หนูเปลี่ยนที่ซ่อนตัวบ่อยๆอ่ะเลยไม่มีที่บินหลับเป็นแหล่งเลย แต่หนูช่วยรับแต่อันหนูขอบคุณมากเลยอ่ะ <laughs> เรื่องนี้ครูช่วยได้อยู่หรอกแต่ว่ามันจะ อืมแอบดูหน่อยสิเป็นนิตยสารที่ตีพิมพ์ตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว เออครูมีอะไรเหรออยู่ๆต้องทำหน้าเศร้าเหรอคะหรือว่าครูสงสารหนูเหมือนกันนะแย่แล้วอ่ะ ชีวิตไม่อากับเก่าเราจะทิ้งแบบนี้สินะแต่ครั้งนี้ถือว่าโชคดี เพราะยิ่งน่าสงสารก็มีคุณด้วยนะมากขึ้นไม่แย่นะคะ เอ เอาไงดีวะ กลัวฮิโยริงองแงว่ะกูไม่บอกดีวะ เขียนเสร็จแล้วอ่ะ ตอนขากลับกูไม่ช่วยไปใส่ตู้ไปรษณีย์หน่อยได้ไหมอ่ะขอบคุณนะอยากได้ชุดว่ายน้ำจังเลยอ่ะ อืม ต้องอยู่กันแบบอาฆาตฆาตสน <laughs> ปากกัดตีนถีบมากทีมอาเรียส ตั้งแต่ซาโอรีละยังไม่มีมิซากิแล้วเนี่ยประเด็นอะอยากได้มิซากิอยู่ เนื้อเรื่องใส่ไงนางเงี้ยอ่านประเด็นอะเพราะว่ามิซากิเขาค่าจะตรงกับผมมากเลยแหละ ถึงจะส่งไปรษณียบัตรของไอ้ยูเล็กก็ไปเปล่าประโยชน์ครูจึงกลับมาที่ชาเล่ก่อน อ่านหน่อยดีป่ะวะสวัสดีค่ะเป็นเด็กหญิงที่ใช้ชีวิตอย่างลำบากทุกวันเลย ชีวิตของหนูเหมือนก้อนหินข้างถนนที่ไม่มีความสุขหรือน่ายินดีอะไรแต่ขอบคุณไปเที่ยวทะเลได้โปรดช่วยความฝันเล็กๆที่เรียบง่ายของหนูเป็นจริงด้วยนะ ของขวัญที่อยากได้ชื่อเวนา วี ไอ พี ระดับไฮเอสุดหรูสีทอง โอ้โห เราแอบอ่าน อันแน่ <coughs> ต้องจัดให้เขาซะหน่อยแล้ว อันแน่ต้องจัดให้เขาซะหน่อยแล้วคุณครูออกไปซื้อชุดเวลาที่ห้างสรรพสินค้าถ้ายังใส่กล่องให้เหมือนเดิมเป็นของรางวัลที่ส่งมาจากสำนักพิมพ์ เหี้ย เหลี่ยมในเหลี่ยม <laughs> อ่ะโกกล่องนี่มัน เออหรือว่าเป็นสิ่งที่หนูคิดใช่ไหมคะ เออยินดีด้วยนะเฮียลี <laughs> มันต้องมันต้องได้อย่างเงี้ยวันนี้น่ะ กลัวฮิโยริจะงอแง สงสาร ไม่มีเรื่องดีๆชีวิตแย่ๆเหมือนกันสินานลากเอาเราไว้ บานในท่อระบายน้ำเลยนี่สิบุตรก็ได้เจอความสุขแบบนี้สักที ถึงจะไม่ใช่ชุดว่ายน้ำวิธีพี่ให้เอสูซีตอนดูขอไปแต่เป็นชุดว่ายน้ำใหม่จริงด้วย อ๋อขอบคุณที่ช่วยส่งไปดีบัตรได้นะคุณครูเดี๋ยวเราใส่มาเลยนะคะ อุ้ยอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้สิ <laughs> ครูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอย่าเพิ่งใส่มาในตึกนี้แบบนี้สิ ของอาสาอาเลียสอ่ะก็ใช่ไงเป็นไงบ้างคะเฮ้ เออก็ก็เข้าดีอยู่นะแต่กูเอาโคฮารุปิดก่อนได้ไหม <laughs> เอาโคฮารุปิดก่อนได้ไหมแชท โอ้ย <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว SeMikaEn เอาแล้ว เอาแล้วจ้า เอาแล้วจ้าเลือดกำเดาไหลแล้ว <laughs> เออใจเย็น อ่านดีๆ เฮ้ดีจังเลยเมื่อว่าเขาจะวนที่หวานนั้นแล้วก็เยียวยาเลย โอ้ยกูไม่ไหว อ่าไม่ควรมาอยู่เรื่องในนี้สินะ <laughs> จะทำอะไรเหรอ ก็ไปก็ไปสิ่งที่ยังเหลือยังไงนี่จะสวัสดีเวนแจกทั้งแว่นกันแดดทุกห่วงยางน้ำแข็งใส่พิเศษนั่นหนูได้ถูกรางวัลยังเป็นยังไงคะเนี่ยหรูที่สุดในชีวิตเลยไม่ต้องห่วงนะคะครูเขียนให้ครูด้วย ใจจะตื่นเต้นเป็นทะเลแล้วอ่ะ หยิบขึ้นมาอ่าน หมดเขตแล้วลูก เอ่อความ ความรักของผมนะครับกัปตันมันหมดเขตแล้ว ครูชุดว่ายน้ำชุดนี้มันมีปัญหาอะไรเหรอ เออรู้ความจริงหมดแล้วฮิโยริคือว่าจริงๆแล้วไซส์มันเล็กไปไซส์หนึ่งอะค่ะแต่ว่า ไซส์แท้ๆได้แล้วอะแออะ แต่ยังไงก็ยังยัดตัวเองเข้าไปได้ไม่ต้องกังวลนะครู อ้าว เอออ๋อยังไม่ได้บอกความจริงแปลกจังเลย เวลาออกแดดแล้วแสบผิวอะไรเนี่ยสุดท้ายพัสดุชายหาดก็ไม่เลิกเจ็บปวดสินะไม่มีสิทธิ์มาพักผ่อนโมเมนต์ที่ดีอย่างคนอื่นสินะทาครีมกันแดดยังลูก <laughs> ก็ทาอยู่หรอกค่ะ แต่ที่ทาไม่ใช่ครีมกันแดดแต่มันเป็นอย่างอื่นแทนค่ะ มันยิ่งทำให้ผิวแสบเอ้ย อย่างอื่นเหรอ อะอะไรกันแดดให้ถูกวิธี ผิดวิธีอาจจะได้เห็นมุมดีๆก็ได้ กันแดดก็ไม่ถูกวิธี โอ้อยากอยากรู้จักครับพี่เบย์มาเล่นเกมนี้พี่เบย์จะรู้สึกไงวะ <laughs> โอ้ โคตรใหญ่เลย <laughs> หรือเปล่าวะไม่รู้ แต่คลิปนี้ถึงพี่เบย์พี่เบย์ช่วยตอบผมด้วย <laughs> โอ้โห โคตรใหญ่เลยไม่รู้สิชายชาตรีชอบหนึ่งนี้ แต่อย่าไปหาอ่านนะพี่ <laughs> จาก เอฟ ซี อย่าเลย เฮชชีโดจินเนี่ยของเราอ่าแน่ โอ้มันนี่ได้ไงคะโอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวครูดูให้เป็นไรเออดูดิครูผิวหนูแดงหมดแล้วเนี่ยเราไปล้างตัวแต่สิพอโดนอะไรก็แสบกว่าเดิมอีกแง่ คงจำได้ดีๆนะอุตส่าห์ใช้มาแล้วดีเรื่องน้ำก็ไปไม่ได้ ก็คงเป็นชีวิตเล่นๆเปลี่ยนที่ซ่อนมืดๆตลอดสินะ โอเคหลบเลยร่มก่อนแป๊บอาจจะเป็นฮิสโตรได้ เออ ขี้งอแง <laughs> ยูเมะรุ่นนี้ขี้งอแงนิดหน่อยครับ <laughs> เออเหมือนได้กลิ่นหอมจากที่ไหนงั้นเหรอครูจมูกดีนะคะเนี่ย เอ๊ะน้ำมันงา เอ้ใช่ไม่มีเงินซื้อครีมกันแดดเลยใช้น้ำมันงาที่ได้จากราคาใกล้ๆอ่ะ อาจจะเป็นที่จะสามว่าเราไปที่ทะเลคนที่ทาน้ำมันก็ คนจะทาน้ำมันบนตัวแอะแต่มันเหลืออยู่ที่เดียวคราที่ท้องกระเด้าหมดเลยอ่ะแต่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไรเลยมันดอนอาบแดดอ่ะ บ้าน้ำมันงามันกันแดดที่ไหนเรา ใช่ไหมล่ะครูจบพี่แล้วหนูผิวไหม้หมดแล้วโอ้ใจอาบไม่ได้แล้วอ่ะหนูต้องเข้าไปเหยียดทำไปมือตอนจนกว่าสิ้นสุดฤดูร้อนสินะชีวิตแบบข้าวๆได้ไม่เห็นแสงแดดเลยเออจบไปแล้วมึงเง ยูมิรุ่นนี้งอแงครับ คุณครูปลอบใจฮิวริที่ร้องไห้แล้วไปค่ะอะไรที่ร้านค้าริมทะเลอยู่ใกล้ๆสงสารสงสาร เออพอได้ประคบเย็นก็ขึ้นมาหน่อยอ่ะอยู่ตรงแดงๆเริ่มดีขึ้นแล้วแต่จะยังแสบอยู่ก็เถอะ กูรบกวนประคบข้างหน้าหน่อยได้ไหมอุ้ยเย็นดีจัง ต่อไปต้องทาครีมกันแดดให้ถูกนะเข้าใจนะไม่ใช่ไหมเอาน้ำมันงามาทา กูจะบ้า เออแต่ก็ต้องยอมรับนะ ทีมอาเรียสอ่ะแม่งปากกัดตีนถีบจริง สู้ชีวิตยิ่งกับชีวิตสู้กลับ <laughs> แต่พอได้รับการประเมินจากคุณครูก็คุ้มค่าเหมือนกันนะเงี้ย <laughs> เอ๊ะ ขอไอครีมโมริโมริคุงที่แท่งหนึ่งอ่ะขอเป็นรสซุปข้าวโพด ครับนี่ครับ เอ๊ะ ครูไหนๆก็สดชื่นแล้ว ไอติมให้หนูหน่อยอยากต้องเส้นไปต้องไปใดขายเป็นพิทิ้งเลย ได้จี ขอบคุณค่ะ อร่อยยังเลยดับร้อนได้อยู่หมัดเลยไอ้นี่ไปปิดทิ้งแล้วว่า ก็อย่าหักโหมเกินไปล่ะได้อ่ะเราไปรับแดดสักหน่อย อ่าอะไร เอาทีดีแล้ว มุมโคตรสวย <laughs> มุมโคตรดีเลย <laughs> โอ้ย ล้ม อุ้ย <laughs> ยูมิ ยูมิโอ้ยมุมโอ้โห โอ้โห อืมอมอมเออเจ็บว่ะ
痛いです。
<laughs> ยูมิรุ่นนี้ขี้งอแงหน่อยครับตำใจ <laughs> เออไอติมหนู
私のアイスバーグ
อ่าแย่
終わりです。もう終わりです。
แย่ที่สุดเลยไม่ได้กินเลยเนี่ยเลอะทรายหมดแล้วอ่ะ
一口しか食べてないのに砂だらけになってしまうなんて。
มันหยิกแก้มได้เหรอเออเออใช่อันเนี้ยหยิกแก้มได้รู้อยู่ คงไม่มีโอกาสได้กินไอติมเลยหรอ
やっぱり私にはアイスバーさえも許されないんですね。
สงสารสงสา
完全に見放されました。
รสงสารจังเลย น่าสงสาร ยอมรับตรงๆว่าเป็นปากกัดตีนถีบจริงๆคู่นี้
私の人生はどうしてこんなに苦難に満ちているのでしょうか。
ชีวิตหนูเจอแต่ความลำบากทั้งนั้นเลยอ่ะ
他の人は夏を楽しんでいるというのに。
สงสาร จะกูจะกินไอติมกูไม่ได้กินเนาะ <laughs> เฮียรีบอกกูจะกินไอติมทำไมกูไม่ได้กินวะ แม่งโคตรปากกัดตีนถีบอ่ะ
どんなに頑張っても
อ่าไม่ว่ายาวๆนั่นหนูเป็นแค่ความฝันที่เป็นจริงไม่ได้หรอ
私にとっては届かない夢のようなものだなんて。
เออ
え？もう一つ買ってくださるんですか？
เออหนูจะจะอีกแต่งั้นหรอ อืม หมดไปกี่บาท ถ้างั้นไม่ทำไอกิมแจ็คลิโต
それって、
เออ
落としたアイスバーが無事だったらにばい食べられたってことですよね。
โอ้ได้กินไปสองเท่าแล้วนะนี่ <laughs> สงสาร
え
เออ
へやっぱり終わりです。
มาแง่ <laughs> โอ้ น่าสงสาร สงสาร โอ้ย ยูเมะรุ่นนี้ขี้งอแงหน่อยครับทำใจ <laughs> เออขอบคุณค่ะซื้อให้ดีมันน้ำแข็งใสเลยกินของเย็นฟรีๆด้วยทั้งตัวเลยจะกินแล้วนะ <laughs> เออเป็นฝ่ายได้รับอะไรจากกูตลอดเลยแบบนี้ก็ขอบคุณอยู่หรอกแต่รู้สึกอาณาใจยังไงไม่รู้หมอบนี้อย่างนั้นอ่ะจิตใต้สำนึกอ่ะคราวหน้าจะต้องเจอคือบางดี พี่อยากยี่จะจากทางรีไซเคิลเอาไหมคะชอบอ่านนิตยสารแนวไหนเราต้องเป็นแนวภัยสังคมหรือเปล่า <coughs> ไม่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  ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้น <laughs> งั้นเหรอคะเออแต่ว่าหนูดูสอนจะแจกคนอื่นน่ะกูตั้งตารอได้เลยอ่ะแฮ่ ทำไมน่าสงสารสงสาร โอ้ยสงสารฮิโยริ <laughs> โอ้ยสงสาร เปลี่ยนจากริโอมาเป็นฮิโอริแต่อย่าไปคู่กับลุงโฮแล้ว <laughs> ยูเมะอยู่ไหน เอายูเมะของฉันคืนมา นี่เซริกะอืมตัวอวยผมเอง ไอ้แมวชอบเอ้ยแม่แมว โอ้ยสงสาร <laughs> เป็นเรื่องสายยาที่กูโอ้ที่ผมอ่านอ่านได้อยู่แต่มันก็ค่าจะงองแงไปหน่อย อ่านไปอ่านมามันดูแบบจะร้องสงสาร หยิกแก้มได้เราที่รู้คือหยิกแก้มได้ ใช่ไหมกูจะลองหยิกดู <laughs> อ่าจริงด้วยเออหยิกแก้มเอ้ยหยิกแก้มได้หยิกแก้มได้เมื่อกี้เอ้ยใช่ถ้ามาหยิกแก้มได้ เออ อ่า <laughs> อ๋อหยิกแก้มได้โอเคเห็นละ <laughs> อ๋อมันต้องมาตรงนี้หยิกแก้มได้หยิกแก้มเออ เอออย่าแกล้งหนู ตอนทำปกก็เอาโคฮารุมาแปะก่อน <laughs> ไม่ได้เลยเฮียแม่ง เอ ไอ เดี๋ยวนี้แม่งจะสอยกูอย่างเดียวเลยสัตว์ โอเคครับก็เรื่องสายใยจบประมาณนี้ถ้าพี่เบย์แวะมาเห็นก็เม้นให้ผมหน่อย <laughs> ไม่รู้จะถึงมั้นะ ขอโคตรดีเลยพี่ <laughs> ครับประมาณนี้แหละลาก่อนสวัสดีจ้า